คือล่าสุดเห็นเห็นคุณแอฟกับน้องปีใหม่เนาะเข้าโรงพยาบาลเออเป็นไงบ้างอาการตอนนี้
ครับ ใช่ใช่ครับ น้องปีแข็งแรงครับหมายว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วแต่ว่าอย่างพี่แอฟอย่างเงี้ยเหมือนต้องเข้า
อ๋อ
admit
อุ้ยเลยเหรอเป็นอะไรเป็นอะไรเอ่ย
เลยใช่เลย เอ่อไข้หวัดใหญ่ครับไข้หวัดใหญ่
อ่า
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทั้งคู่ทั้งคู่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าน้องน้องปีคือหายหายเร็วมากคือด้วยความเป็นเด็กนะ
ครับ
เนาะ
ใช่แต่ว่า
อ่ะแล้วพูดแบบนี้
ครับ
ไม่เขาไม่ได้คิดอะไรเธอ
ถ้าพี่แอฟฟังอยู่นนท์หาเรื่องใส่โทรป่ะ
ไม่พี่หาเรื่องใส่ผมได้
เขาไม่ได้คิดเลย
ผมก็พูดลื่นๆไป
เออ
ขยี้เฉยเลย
อ่ะขอโทษเออเอออ่ะแล้วแล้วคุณแอฟเป็นยังไงคุณแอฟ
ครับก็คือก็คือต้องต้องนอน admit โรงพยาบาลแหละครับผมก็มีก็เลยต้องมีไปมีไปเฝ้า
อ๋อ ดูแลยังไงเราดูแลยังไง
ก็ก็มีไปเฝ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ไม่บ้างหรอกก็คือเฝ้าเฝ้าตลอดครับผม
อ๋อ หุย
นี่
เฝ้าตลอดครับผมก็
อ่าแล้วมีมีการแบบเอาของชอบอะไรอย่างเงี้ยไปให้แบบแอฟกินไหมแบบฟื้นไข้อะไรอย่างเงี้ยตัวเอง
โอ้ผมไม่กล้าเอาไปเลยครับเพราะว่าเหมือนกับมีแบบก็มีอ้วกมีอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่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 แต่ว่าวันหลังๆเนี้ยก็คือมีคือคุณพ่อคุณแม่ผมก็จะมีเอาของพวกผลไม้อะไรไปให้ครับ
อ๋อมีอาเจียนมีนี้อยู่ อ่าดูแลอย่างดีแหละ
อืมอืมอืม
ก็
เออตลอดดูแลอย่างดีมาโดยตลอด
ครับ